갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야 기 가 널 보는 순 간 이 해가 됐어.
Welcome for you. How you feeling?
매번 야야야야야 불러 널 야야야야
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ วัว <laughs> เธอไม่เคยเห็นวัวเหรอคะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고
สนุกไหม เดินเดินจากบ้านมาขึ้นรถไฟอะเดินจากรถไฟมาตรงนี้แล้วก็กว่าจะได้เข้าละ แล้วคนไม่รู้เป็นโลกาวินาศอะไรแบบเยอะมากอะตั้งแต่พี่เข้าสนามบินไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยนะ
ตายแล้วนี่ถ้ามาคนเดียวนะ
เขาชุมนุมอะไรกันเนี่ยประท้วงเหรอ
미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.
ระทึกมากเลย
เออแล้วมาคนเดียวอ่ะเออ
ระทึกมากเลย
ถ้าเออแล้วมาคนเดียวนี่นะ
นี่เสียวกว่าตอนไปมาเก๊าอีกนะ
เออ
นี่ยังหลอนมาเก๊าอยู่เลยเนี่ย
ไปไหนวะ ไปญี่ปุ่นเหรอ เธอไอ้ว่า
มันเล็กไง
เบเบลอ่ะ
ว้าว ตอนนี้เรากำลังจะ landing แล้วนะคะ อีกประมาณอึดใจเดียว นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินซูริกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาทางไปขึ้นรถไฟไปเอ่อเมืองเบิร์นต่อนะคะ ไปแบบผจญภัยนะ สวยค่ะ สวยเลย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนอยู่บนเครื่องไม่ได้สภาพนี้นะ <laughs> มาหมดเลยหลวงพ่อกี่วัดกี่วัดเอาบนมาหมดเลย <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ฝั่งนี้สำหรับคนที่จะไปต่อเครื่องนะคะ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างทางออก น่าจะเนี่ย exit exit clear
Come to Zurich ค่ะ
สวยอ่ะ น่าจะน้ำจริงเนาะ เออ น้ำจริงอ่ะ โอเค let's go
กินได้นะคะ เป็นน้ำแร่
น้ำแรก อ้าว ตามไปเลยค่ะ โอเค เหมือนผับเลยอ่ะ ไฟเนี่ย เอาช้อปปิ้งต่อ
You make friends all along the way to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just
ตอนนี้คือฝึกงานเข้าอีกแล้วนะคะ นอกจากพายุแล้ว ตอนนี้มีสัญญาณเตือนนะคะ เห็นไหมทำไมอีก
พูดจริง
ปัญหาอีกแล้ว
พูดจริงเหรอคะว่ารถไฟเสีย
น่า น่า น่าจะนะ เพราะพี่เห็นเห็นไหมรถไฟมันเตือนอยู่นั่นน่ะ น้ำมันหมดหรือเปล่า
จริง
เออ รถไฟน้ำมันหมด ตอนนี้จอดสนิทเลยนะคะทุกคน เราอยู่บนเขานะคะ
ล่าไก่งวงกัน
หิวข้าวก็หิว
ดูว่าต้องล่า ล่าไก่งวงแล้ว
สงสัยจะได้กินหญ้าแทนเรา
เออ มียอด
อ่านี่มันคืออะไรอ่ะ
เป็นข้าว
แล้วเขาก็ไม่ประกาศด้วยนะ เดี๋ยวรถหลีกเอง ตอนนี้นะคะ อยู่บนรถไฟ สภาพนี้ค่ะ มีไฟไหม้อยู่ข้างหน้านะคะ และเราก็ต้อง
Smoking.
และเราก็คงจะตายบนรถไฟค่ะ
ถ้าไม่ได้กิน
โอ้ยสุดมากเลย สวัสดี อ๋อใช่เลยอ๋อมีคนสูบบุหรี่ในนี้แน่เลย
อืม
เพราะว่าสัญญาณเตือนสัญญาณเตือน
Meine Damen und Herren, für Ihre Information, unsere Abfahrt verspätet von einige Minuten und
เดี๋ยวย้ายให้เจอ นะคนไหน
ist
คนไหน
Eine Brandalarm. Wir bitten Sie, im Zug bleiben für Ihre Sicherheit. Mesdames et messieurs, notre départ sera retardé de quelques minutes.
อ๋ออยู่ตรงนั้น
Cette situation est due à un alarme. Merci de rester dans le train pour votre sécurité.
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเบิร์นนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะถึงเบิร์นประมาณสองนาทีนะคะ ก็มีการสูบบุหรี่บนรถไฟนะคะ เลยทำให้รถไฟจอดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สุดยอดทริปมากเลย <laughs> แค่สองนาทีเราก็จะถึงแล้วนะคะ แต่เราต้องจอดรอเป็นครึ่งชั่วโมง ขึ้นข้างบนเลยพี่มาเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนแล้วก็ ตอนนี้เลยเวลาเช็คอินเข้าโรงแรมนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ so เป็นไงบ้าง ทริปนี้โคตรหิวเลยใช่ไหมนี่นะคะ
รอดตายแล้ว
รถตาย มื้อแรก มื้อแรกของวันใช่ไหม มื้อแรกของวันแล้วก็มื้อแรกที่สวิตนะคะ
มื้อแรกโดนไปสาม
สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ฟรัง เดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ ไม่งั้นไม่รอด <laughs> สุดยอดทริปมากเลย เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะประสบการณ์แบบจริงๆเลยนะคะ โอเค finally we find the hotel. Let's go. นี่นะคะโรงแรมที่เราพักอยู่ Los Laurentes
I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know you love the attention.
ในเคาน์เตอร์เหรอ
But I don't, I don't, I don't do second guessing. Yeah,
ใช่เหรอ
gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it.
อ๋อ ลองดูสิ โอ้โหดีใจมากเลยใช่ไหม ตอนนี้นะคะเราถึงห้องพักแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ใครอยากถูก
อุ้ยไม่หมด
รางวัล เอานี้นะคะ
ว้า
โอ้ยรอดซ่าเดี๋ยวมาดูห้องเลยเปิดไฟหน่อย เราต้องใช้บัตรเสียบหรือเปล่า นั่นไง เห็นไหม
แล้วเขาไม่เสีย
เอาก็เสียบอยู่แล้วเหรอ นี่ มีครัวด้วยนะคะ เธอไม่คิดจะลากกระเป๋าไปเลย
ให้เดินห้องมาให้เรียบร้อยก่อน
เอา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  อันนี้ก็จะเป็น มีเครื่องทำกาแฟ มีเตาด้วย มีอ่างนะ มีครัวด้วยนะคะ หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ มีทีวี โอ้ยที่นอน ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยห้องอะ ห้องน้ำอะ ว้าว ห้องน้ำอะน่าอาบน้ำมากอะ นี่นะคะ เราจะพักที่นี่ประมาณห้าคืนนะคะทุกคน นี่เราแอบส่งข้างบ้านได้นะ <laughs> ได้อยู่นะห้องนะ เพราะสวิตช์มันแพงไง อือหือ
โอ้ที่นี่มีการ์ด
มาช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายต้องการวิตามินมากเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้นะคะ ผลไม้จ้ะ นั่นมะเขือเทศ <laughs> ไม่เอา อ่า อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Aldi นะคะ หน้าข้างกับที่พักนะคะ ก็มีสินค้าเลือกมากมาย เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารไปทำกินนะคะ นี่ซื้อเลยไวน์ พี่ทำเหมือนไม่เคยเดิน Aldi เลย <laughs>